แล้วก็สวัสดี พี่น้องทุกคนนะครับ ห่างหายไปนานไม่ลงคลิปไม่ค่อยว่างนะช่วงนี้ วันนี้ก็ ว่างเนาะพาทีมงานมา ดึงกิ่งไม้นะมันหักคาต้นอยู่ มันหน้าฝนเนาะอันตรายทางดำด้วยเผื่อ คนสัญจรไปมานะเกิด หักใส่พอดีนี่ ไม่ได้เลยครับช่วงลงเนินด้วยนะ นี่นะครับ เพราะมันเคยมีประวัติแล้วนะครับตรงนู้นนะปลายเนินตรงเห็นรถจอดอยู่นะครับโค้งๆนะครับ มอไซค์มาก็ กิ่งไม้ก็หักโดนพอดีเลยนะครับ ตอนน่าจะหลายปี2 ปีแล้วมั้งครับ เคยมีครับ ก็เลย พากัน มาดึงออกเนาะอันนี้ ว่าติด ไร่ติดนาด้วย ทางผ่านตลอดนะครับ นี่นะ มัน ต้นใหญ่พอสมควรนะครับมันหักแล้วมัน ติดเถาวัลย์นะครับเถาวัลย์มันดึงไว้อยู่แต่มันหักขาดแล้วครับ เดี๋ยวจะขอ นู่นนะครับอาศัยรถตักหลานมันนะครับ ให้มาช่วย ดึงให้นะครับเดี๋ยวจะ เอาคนขึ้น ในปุ้งกีมันนะครับขึ้นไปมัดแล้วก็ดึงครับตอนนี้ก็ลองโยนเชือกดูก่อน <laughs> ไม่ได้เอาเชือกเล็กมานะครับโยนเชือกใหญ่ โยนไม่ถึงครับ เอารถตักมาแล้วนะครับ นี่ครับเมื่อกี้ขึ้นไปมัดแล้ว จะดึงเลยครับเพื่อป่ายเจ้าบาร์น้อมบ่ ครับติดกันทำมาสองต้นนี่ก็ ต่างคนต่างวิ่งแล้ว ติดสายไฟกลัวติดสายไฟเนี่ยครับแรงสูงเลย นี่นะครับจะดึงแล้ว กำลังมัดอยู่นะครับ <coughs> ไม่รู้จะดึงได้ลงมาหรือเปล่าครับ มันไม่ได้มัดปลายมันนะมันไม่ถึงมัดเอากลางต้นมา อ้าวมาแล้วนะครับ มาแล้ว เออ เออ เออ
ไรวันนั้นต้องใส่กี่ล่องเนาะ
เลยเจ้าอามูจู มาแต่ มันตายสองต้นนะ ดึงมาแค่ได้แค่ต้นเดียวครับ
เยี่ยมวาดกู ไปใจดักเนาะ
หักแล้วนะครับต้นหนึ่ง
วาดนะ
เดี๋ยวดูว่าจะดึงอีกต้น จะได้ไหมครับ ตอนนั้นก็ตายยืนต้นอยู่นะครับ มันอยู่เพราะว่าเถาวัลย์มันดึงไว้นะ เดี๋ยว เกิดวันไหนฝนตกลมแรง หักมาเนี่ยก็อันตรายนะครับ กลางค่ำกลางคืนนะ เพราะเส้นนี้มันมืดมืดมืดด้วยครับ เส้นนอกเส้นเปลี่ยวครับ เส้นมันระหว่างหมู่บ้านนะครับ ไปนี่ก็ มันโลกว่าๆนะก็จะถึงอีกหมู่บ้าน ขึ้นไปฝั่งโน้นก็โลเกือบ2 โลครับฝั่งนี้หมู่บ้าน ห่างนะครับเผื่อ มีอะไรขึ้นมาเนี่ย ไม่มีคนเห็นนะใช่ไหม นะครับ ลงมาแล้ว
ผมดึงคนเดียว
โอ้ นี่นะ
ผมดึงคนเดียวด้วยพี่
ใหญ่อยู่นะครับ
เก่งจริง เขาดึงสองแขนลงไปนะ
ใหญ่อยู่นะ
นั่นแน่ เออมาราง
มาราง
อะไรยัง
นี่ครับ นี่มันติดเถาวัลย์เนี่ยอยู่
อักบาล
ถ้าได้หักอีกต้นหนึ่งก็ดีนะครับต้นนั้นก็ผุเหมือนกันนะครับ รถก็ผ่านไปผ่านมาด้วยครับ รถก็วิ่งเร็วนะครับเส้นนี้ครับ มันเส้นนอกหมู่บ้านนะ นี่ฮะ จะเอาลงกันอีกนะครับต้นหนึ่งไม่รู้จะเอาลงได้ไหม หลายคนอยู่นะครับยกนะ เออได้เครื่องจีไรโอลิงได้ ไม่ไปนะ เราจะเก็บมาอยู่ข้างทางนะครับไม่เกะกะทางเขานะ ดัน ไว้ข้างทางเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ไม่เกะกะเขานะ
รับมาวิ่งบ่
เต้มันมอเต้บะ บะ ใหญ่นะครับ
เนี่ยคนสนายนี่โอ้ยพูดจน
นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ยัง ไม่มี แนวอื่นมาถ่ายให้ดูนะเดี๋ยว ถ้ามีอีกก็จะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ